ด้านเกษตรกรชาวสวนแตงโมนะคะ นางสาวนูรีซันมามะ หรือว่ากะสาค่ะ เป็นชาวนราธิวาสที่มาเปิดแผงขายแตงโมในพื้นที่ของจังหวัดยะลา ก็กล่าวนะคะว่าช่วงนี้จะขายแตงโมที่นำมาจากนอกพื้นที่ค่ะ ก็คือตอร์ปิโดเมย่าแล้วก็ควีนเลดี้ที่ได้มาจากทางภาคอีสานค่ะ โดยให้เหตุผลนะคะว่าที่ไม่ได้นำแตงโมในพื้นที่มาขาย เพราะว่าส่วนใหญ่ค่ะจะไม่ค่อยเป็นสีแดง แต่ถ้าจากภาคอีสานก็จะสุกพร้อมขายเลย รวมไปถึงรสชาติก็จะหวานกรอบเนื้อจะแน่นกว่า โดยในปีนี้ราคาแตงโมไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าแตงโมบ้านอย่างทุ่งยางแดง สกอม นาทับ จะออกเยอะค่ะ ซึ่งปีก่อนจะขายได้ดีกว่านะคะ เพราะว่าแตงโมบ้านขาดแคลน เนื่องจากว่าน้ำท่วมค่ะ โดยปกติก็จะขายได้เรื่อยๆนะคะ ในช่วงของ ช่วงนี้ค่ะก็คือช่วงของเดือนรอมฎอนในการถือศีลอดของพี่น้องชาวมุสลิม ก็จะมีลูกค้าค่ะมาเลือกซื้อกันอย่างต่อเนื่องทำให้คนขายแตงโมก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น โดยจะมีให้เลือกหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ ทั้งเมย่าซอนย่าพลัสนะคะทีมอัพค่ะ จะมีทั้งแบบขายปลีกแล้วก็ขายส่งด้วยสำหรับราคาขายส่งก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ 11 จนถึง 18 บาท ส่วนราคาขายปลีกก็จะอยู่ที่ 11 บาทไปจนถึง 15 บาทค่ะ